วันนี้นะคะปูมีความลับของคนที่เป็นเศรษฐีมาบอกกับทุกคนค่ะ ความลับนั้นก็คือการออกกำลังกายในตอนเช้าค่ะ การออกกำลังกายในตอนเช้านะคะ จะเพิ่ม energy ให้กับตัวเรา แล้วก็เพิ่มพลังงานบวกให้กับสมองของเราด้วยค่ะ ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่จะประสบความสำเร็จค่ะ เพราะมันจะทำให้วันทั้งวันของคุณนะคะ เป็นวันที่ดี แล้วก็คุณก็สามารถทำงานได้อย่างดีด้วยค่ะ แอบกระซิบนะคะว่าปูก็ใช้เคล็ดลับนี้ในการสร้างไอเดียเจ๋งๆ ในการตัดต่อวิดีโอค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ มาออกกำลังกายในตอนเช้ามารับพลังงานบวกๆให้กับสมองของเราค่ะ ด้วยรักนะคะ มาสเตอร์ปูครูสอนตัดต่อค่ะ